สวัสดีครับผม พบกับอู่พรพัฒนานะครับ หลังจากบ่ได้รีวิวไปโดนนะครับก็มัวแต่ งานหลายนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับรถเพิ่งเสร็จนะครับ เตรียมส่งลูกค้ามื้ออื่นนะครับก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับ คันนี้ก็จะเป็นดั้มนะครับผม อืม เดี๋ยวสิพาชมรอบๆนะครับอันนี้เป็นสีแดงนะครับ แดงทุกขี้นะครับ แดงประกายมุกจักหน่อย อันนี้จะได้เครื่องสิบห้าจุดห้านะครับ ตัวใหม่เลย เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้เจ้าของรถเขาก็สั่งใส่กระจกนะครับ หน้าซาแล้วก็ใส่ไฟหลังคานะครับ กระจกมองข้างก็เป็น ของเดกานะครับ สีสันก็ตามสไตล์อูนะครับ ยางไม้นะครับ กระทะพาข้างหลังนะครับ อันนี้ก็ใส่บังฝุ่นไปนำนะครับ คันนี้ก็อาจจะสูงจักหน่อยนะครับ เป็นกระบะดำนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผม บังฝุ่นนะครับ อันนี้เขาก็ใส่ยาวไปก่อนนะครับหาเจ้าของเขาไป ตัดเองนะครับ เพื่ออยากได้สั้นได้ยาวนะครับ เดี๋ยวพาเบิง ช่วงล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นบังโคลนติดกับคันซี่ไว้เลยนะครับ เก็บงานให้ไว้นะครับพ่นกันสนิมนะครับ ข้างใต้นะครับพ่นกันสนิมให้เบิดนะครับใต้ท้องนะครับ เป็นบันไดขึ้นหลังคานะครับนะครับ เดี๋ยวสีดำให้เบิง ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับไลน์นี้เลยนะครับ อูเฮาอยู่บุรีรัมย์นะครับ ผม ก็มีส่ง คือกันนะครับขึ้นรถสไลด์ไปส่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสิขึ้นดัมให้เบิ้งนะครับ อันนี้เป็นดัมไฟฟ้านะครับ นี่ครับเป็นรีโมทตัวนี้ก็จะเป็น รีโมทดัมนะครับ นี่ครับเป็นดัมขาตะกแตนนะครับ เอาเก็บสีให้เบิดนะครับ เนียนๆนะครับผม โอเคครับ สีได้สูงประมาณส่ำนี้นะครับ นี่นะครับองศาดำ ประมาณนี้นะครับฝาท้ายก็มีปากนกแก้วนะครับล็อก เองนะครับผม ชมรอบๆคันนะครับภายในก็เก็บสีให้เบิดนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกระบอกดำนะครับ นี่ก็ ดูนะครับการบ้างพื้นปูพื้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับไว้ดันดัมนะครับเป็นดัมไฟฟ้านะครับ ดัมฝากเอ่อ มันหาของยากนะครับ ตัวนี้ก็ไว้นะครับ นี่ก็เป็นท่อนะครับเดินมาหนาเพลานะครับ เดินจากเครื่องมาหนาเพลานะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าหากผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวสิพาชมเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นกิ๊บล็อกนะครับ ล็อกเอ่อฝาครอบเครื่องไว้นะครับ ปลดออกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับตัวไม้นะครับ จะเป็นตัวทางเล็กแล้วนะครับ เปิดเติมน้ำมันก็เปิดตรงนี้นะครับ หม้อน้ำนะครับน้ำมันนะครับ ตัวนี้ใส่น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้เลยนะครับ ระบบไฟก็เดินให้เซ็ตสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับเบิ่งแท่นคงแท่นเครื่องนะครับแท่นเกียร์นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ เดี๋ยวสิสตาร์ทให้ฟังนะครับเสียงเครื่องนะครับ นะครับก็เปิดสตาร์ทมือได้เลยนะครับ นี่นะครับเครื่อง ท่อก็เดินออกมาทั้งไตเลยนะครับ นี่ให้ฟังนะครับ นะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องใหม่นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมารีวิวคันใดนะครับก็ฝากติดตามไว้นำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับหากผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวราคาเบอร์โทรอย่างเดี๋ยวลงไว้ ข้างล่างคลิปนะครับผม ก็ กดเข้าไปอ่านได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างใต้ผู้ใดสนใจอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าติดโทรมาถามก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ